สวัสดีครับเพื่อนๆครับอาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2562 ครับ 11:19 น.ครับวันนี้อยากจะ เกาะติด Twitter #ป๊อบปองกูลนะครับซึ่งขึ้นอันดับ 1 ของ Twitter ประเทศไทยครับ ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะป๊อบปองกูลนี่ เป็นดาราเป็นนักร้องที่ผมชื่นชอบนะครับ เพลงอยากรู้ อะไรนะอยากรู้ แต่ไม่อยากถามเพลงเขาเพราะมากนะครับ อยากรู้แต่ไม่อยากถามมั้งประมาณนี้เพลงเนี่ย ก็เห็นข่าวใน หนังสือพิมพ์ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ฮะเห็นใน Twitter เห็นใน เน็ตนะฮะเนี่ย ตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ ป๊อบปองกูลเนี่ย ตอนนี้ข่าวแรงมากก็คือเรื่องของ เขาเพิ่งแต่งงานนะครับเขาแต่งงานแล้วก็ พอแต่งงานปั๊บก็มีอีกคนก็ออกมาโพสต์ว่า เขาเป็นแฟนของคุณป๊อบปองกูล ทีนี้ผมก็สนใจในเรื่องของ ความสัมพันธ์ผมเป็นคนสนใจในเรื่อง relationship เรื่องของความสัมพันธ์นะครับว่า คุณป๊อป มีความสัมพันธ์ กับผู้หญิงคนหนึ่ง รักกันจนกระทั่งแต่งงานคนแต่งงานนี่ต้อง มีความรักกันมากแต่ก็คบซ้อนกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แน่นอนครับ มีผู้หญิงที่สมหวังและก็มีผู้หญิงที่ผิดหวัง ผู้หญิงที่ผิดหวังความน่าสนใจว่าเขาจะซ่อมแซม หัวใจและ เยียวยาตัวเองได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าไปดูที่ Instagram ของคุณ ป๊อบปองกูลที่เขาออกมา พูดถึงความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ไปที่ Twitter เขาก่อนดีกว่านะครับ เขาใช้ Twitter ชื่อปองกุลเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ คือคุณป๊อบปองกูลนี่เรียกว่าเป็น เจ้าพ่อ ผมชื่อว่าเป็นระดับเจ้าพ่อ โซเชียลมีเดียนะครับมีผู้ตามเนี่ยถึง 500,000 คนนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพื่อนๆ ผู้ตาม 500,000 คน ผมคิดว่าตอนนี้เขาก็น่าจะ เป็นทุกข์เหมือนกันนะครับในความสัมพันธ์นี้ ก็เหมือนกับแน่นอนก็ต้องเหมือนกับไปทำร้าย จิตใจผู้หญิงที่ชื่อโบ ผู้หญิงที่ชื่อปลานี่คือแต่งงานด้วยผู้หญิงที่ชื่อโบคือคบซ้อน แล้วก็ออกมา ผู้หญิงขอให้คุณป๊อปปองกูลเนี่ยได้โพสต์ได้พูดถึง ได้อธิบายเพราะไม่อยากให้คนมาถามดูคุณปองกุลนะฮะแอดปองกุล โพสต์เมื่อ9ชั่วโมงที่แล้วครับ เขาบอกว่าโบคือผู้หญิงที่ผมคบมาตลอดหลายปี เรียกได้ว่าเป็นแฟนแต่ผมทำการคบซ้อนกับผู้หญิงอีกคน ผมสร้างปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาและปกปิดมันไว้ ผมจึงได้คุยกับโบเพื่อที่จะยุติปัญหาที่ผมสร้างขึ้น โดยผู้ทำความเข้าใจปัญหาและถอยไปในความสัมพันธ์ กลับไป โบแนะนำให้เราดังกล่าว มีผู้รีทวีตถึง 48,000 คนและมีผู้กดไลค์ 9,500 นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละคนคุยอะไรกันบ้างนิดนึงฮะ นี่คือผู้หญิงที่ชื่อว่าคุณโบครับ ที่เขาไม่ต้องไปอธิบายคนอื่น มีคนบอกเข้ามาโหใจร้าย ยอมรับว่าช็อกเป็นเรื่องการตัดสินใจของพี่โห คำเดียวค่ะ <laughs> ใจร้ายเธอเนี่ยใจร้ายรู้ไหมหมดศรัทธาเลย มาโพสต์วันแต่งงานอีกคนสุด ไม่น่าทำเลยพี่ ทำไมไม่คุยกันจบจะได้ ก่อนเกิดปัญหาเสียใจ สาร พี่ใจไม้เลยพี่ป๊อป โอเคครับอันนี้เป็นส่วนของ Twitter นะครับแล้วก็ แน่นอนครับติดอันดับครับตอนนี้ เรามาดู Twitter ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของยอดนิยมตอนนี้เลยยังไม่ต้องล่าสุดนะครับ ทางกระปุกฮะโบเปิดใจสุดช้ำไม่รู้ป๊อบปองกูลคบสาวอื่นเป็นครั้งแรก เจ็บเกินบรรยาย แต่อีกมุมหนึ่งผมชักสนใจว่า คุณป๊อบปองกูลปกปิด ข้อมูลส่วนตัวด้านคบซ้อนอีกคนหนึ่ง ได้ยังไงเป็นระยะเวลายาวนานขนาดนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ แปลกดีนะครับผมรู้จักหลายคนนะครับ ก็มีเหมือนกับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ระดับคบซ้อนครับแต่มีครอบครัวใหม่เลยแล้วก็มีลูก ด้วยกันแต่ก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้ครับนะฮะ ทั้งสนุกครับ คอมเมนต์ชาวเน็ตมันจะเดือดหน่อยๆใต้เตียงโบมาแล้วขอให้กำลังใจชีคือชีไม่รับรู้อาจารย์ปลามาก่อน แต่ฝั่งอาจารย์ปลารับรู้เรื่องชีมาก่อน โบอันนี้คนได้เป็นของผู้หญิงนะฮะโบนอนไม่ได้เลยโบเห็นเพจทุกคอมเมนต์ โบเห็นเพื่อนญาติคอยตอบคำถามแทนและโบไม่สบายใจหลายอย่าง โอเคครับ ป๊อบปองกูลแฮชแท็กนี้นะครับแรงมาก ช็อกอีกรอบในโพสต์นี้การแต่งงานมีการเตรียมไว้แล้ว พ่อแม่รับรู้ถ่ายพรีเวดดิ้ง มกราคม อาจารย์ปลาไม่ได้จัดงานแต่งงานเองค่ะคือทางพี่ป๊อปและครอบครัววางแผนกันไว้แล้ว และเขาไม่ได้ปิดบังอะไรเราก็ติดตามพี่ช่างแต่งหน้าไป แล้วบ้านเราอยู่บ้านเดียวกับอาจารย์ปลาคือพี่ป๊อปเขาก็แนะนำว่าภรรยาผมจะแต่งงานวันนั้นวันนี้ คนแถวนั้นไม่มีใครรู้จักชื่อโบนะคือเพจเองที่พี่ป๊อป ผิดเต็มๆและพี่ป๊อปและครอบครัวเขาแสดงออกว่ารักอาจารย์ปลามากๆไม่ได้ปิดบัง อะไร แต่อาจารย์ปลาไม่ชอบออกสื่อและเปิดเผยเองมากกว่ายัน ว่าแค่อยู่ด้วยกันมานานแล้ว โอ้โห โอ้โหนี่เป็นอะไรที่ ไม่ได้เกรงใจแฟนค่ะ แค่ ไม่รู้พูดชื่อคนไหน โอ้โหรุนแรงครับ คุณปลาน่าสงสารเหมือนกันเพราะชีวิตหลังแต่งงานอีกไม่กี่ชั่วโมงไม่พ้นวัน และยังต้องอยู่ต่อไปเป็นอาจารย์ด้วยคงโดนด่าว่าเสียหายทั้งที่เขา มีหน้ามีตาเคารพนับถือ เสียใจไม่พอเสียหน้าด้วยเสียความไว้วางใจทุกอย่าง อหอคืนแต่งงานมันเป็นภาพความสุขของผู้หญิงต้อง สองคนต้องมารับอะไรแบบนี้คนชื่อปลาจะต้องปั้นหน้าไงหลังแต่งงาน ส่วนคนชื่อโบ เขาเสียเวลาไปกับ10 ปีกับการคบซ้อน สุดๆครับ ฟังแล้วก็เศร้าเหมือนกันนะฮะ โพสต์ IG ยอมรับว่าคบซ้อนจริง อ๋อนี่อันนี้เป็นโพสต์ของคุณโบ นาทีนี้สงสารอาจารย์ปลามากโดนด่าว่าป๊อปไม่รักบ้างจำใจแต่งบ้าง ที่ลงรูปชายหน้าเศร้า อีเอกรูปมีความสุขก็เยอะคุณโบก็อัพตัด นางเอกสุด โยนขี้ให้อาจารย์ปลาเมียหลวงผู้ไม่บันเทิง ยังไม่มีโอกาสพูดโดนด่าไปแล้วก็ด่าคุณป๊อปไปด้วย เราเป็นภรรยา เราคง จำวันแต่งงานวันนี้เป็นจนตายคืนวันแต่งงาน ที่สามีโพสต์รูปแฟนคนอื่นประกาศออกสื่อว่า เราเป็นภรรยาที่คบซ้อนอีกทีโอ้โหความสัมพันธ์นี้มันสุดๆจริงๆนะครับ นี่คือความสัมพันธ์ และเขาจะซ่อมแซมเยียวยาจิตใจยังไงครับเนี่ยมันคงจะต้องเจ็บปวดไปอีก นานเหมือนกัน ผมก็เชื่อว่าคุณป๊อปก็คงไม่มีความสุขที่ว่าตัวเองเข้าไปทำร้ายจิตใจ ของทั้งสองคนนะครับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยทั้งผู้หญิง ทั้งสองคน ผู้หญิงทั้งสองคนก็คงไม่มีความสุข คงจะต้องเผชิญกับปัญหาแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาเยียวยาจิตใจครับต้องเยียวยาจิตใจ <coughs> ก็ ต้องอยู่ที่ การพูดคุยแหละครับ ทำยังไงให้ คืนกลับมาเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับไปดูที่ IG คุณป๊อป นี่ต้องถาม นักจิตวิทยาน่าสนใจนะครับนักจิตวิทยาด้าน ความสัมพันธ์ จะเยียวยา เรื่องนี้อย่างไร ถ้าเป็นผม ผมก็จะแนะนำให้ไปดู TED Talk How to Fix Broken Heart ซึ่งถ้าเป็นคุณโบ คุณโบก็จะต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้จบลงไปแล้ว แล้วเขาก็ต้องไปเริ่มใหม่กับใครบางคน คุณป๊อป ก็ต้องไปขอโทษคุณโบเพื่อให้อโหสิกรรม ให้กับเขา แล้วคุณโบจะยอมไหมว่าอโหสิกรรม อาจารย์ปลาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งรู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้ว ผมคิดว่าทั้งสองคนก็จะต้องคุณป๊อปคุณ ปลากับคุณ ป๊อปปองกูลก็คงจะต้องใช้ชีวิตต่อไป คุณโบก็จะต้องหลบเลี่ยแผลใจแล้วก็ ฟื้นกลับมาให้ชีวิตดำเนินต่อไป นะครับแต่อันนี้เป็น จะโทษใครดีล่ะ โทษคุณป๊อป แต่ว่าณเวลานั้นความรักมันก็รักด้วยกันทั้งคู่ นะครับ น่าคิด น่าคิดมากๆเลยอ่ะมาดู IG คุณป๊อบปองกูลครับ คนตามตั้ง 300,000 นะฮะ นี่ฮะโพสต์ด้วย คนไลค์แสนกว่าครับ เขียนเหมือนกันเลยนะฮะโบคือผู้หญิง ที่ผมคบมาตลอดหลายปีและเรียกว่าได้เป็นแฟน แต่ผมคบซ้อนกับผู้หญิงอีกคนที่คบมาก่อน ผมสร้างปัญหาเหล่านี้และปกปิดมาตลอดผมจึงได้กับโบ เพื่อยุติปัญหาที่ผมสร้างโดยพูดคุยทำความเข้าใจและถอยความสัมพันธ์กลับไป โบแนะนำให้เราโพสต์อธิบายสถานการณ์เหล่านี้ เขาจะได้ไม่ต้องอธิบายกับใครมีคนเข้ามาตั้ง 19,000 ครับ โอ้โหอันนี้มาเต็มเต็มโคตรเห็นแก่ตัว แล้วก็ โอ้โหชายแบบนี้จะปาสองมือสุดๆ อ่ะเป็นไงฮะออก Club Friday ได้เลยเนี่ย ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไม ถึงคบและสนิทโอ๊ตปราโมทย์ อย่าถามเหตุผลกับคนแบบนี้ถ้าเขาเป็นคนดีเขาก็ไม่ทำตั้งแต่แรกต่อให้รุมด่ายังไงก็จะไม่รู้สึกหรอก คนเห็นแก่ตัวไม่มีเหตุผล ชั่วๆที่รองรับตัวเองโดยไม่นึกถึงใจใคร จิตใจทำด้วยอะไร ไม่เคยสำนึกหรือรู้สึกอะไรหล่อมากมั่นใช่ไหม10 ปีนี้คุณโบต้อง เสียคนดีๆไปกี่คน แต่ก็ดีใจกับคุณโบที่ อีกทั้งชีวิต โชคดีไม่ได้ผู้ชายคนนี้ไปแต่ดันสงสาร ภรรยาที่ให้สามีแบบนี้ในวันแต่งงานเห็นแก่ตัวไม่แมนทำร้ายจิตใจคนหนึ่งหนึ่งนานมาก ในวันแต่งงานแทนที่จะได้โพสต์รูปกับเจ้าสาวต้องมาประกาศบอกชาวบ้านว่าคบซ้อนอีกคนอันนี้น่าคิด มีความเห็นน่าสนใจเยอะครับผมเห็นโบ กับคุณคบกันตั้ง 8-9 ปีมาก่อน ตั้งแต่โบยังทำงานการเงินน่าจะที่กสิกรมั้ง เวลาผมออกไปทำงานเจอโบบ่อยๆวันหนึ่ง ก็เห็นเขามาแอบยืนถ่ายรูปกับคุณแอบส่งน้ำให้ข้างเวทีคอนเสิร์ตก็รู้ว่า โบคือแฟนป๊อป ยังคิดแปลกใจว่าผู้หญิงหน้าตาแบบนี้ มาชอบคนอ้วนๆหน้าตาแบบคุณได้ไงวะ ก็คิดไปเองคงเป็นคนดีมากถึงชนะใจผู้หญิงน่ารัก คนนี้ได้คุณทำโบเสียโอกาสที่จะไปคบไปเจอคนดีที่พร้อมดูแลเขา มันเห็นแก่ตัวอย่างร้ายแรงและอย่างน้อยก็เจียมตัว ในสารรูปของตัวเองบ้างโอ้โหคนนี้จัดหนักมากคงรู้จักกันครับ คนนี้คนรู้จัก โพสต์เหมือนหน้าที่ตัวเองในโพสต์ในเนื้อความไม่บอกเขารู้สึกผิดอะไรเลย โหพี่ป๊อปพี่มันสุดยอดคนจริงว่ะ ให้ความหวังคนหนึ่งๆที่คบมา10 ปีแล้วมาทำร้ายคนที่พี่รัก และพี่ก็รักเขาด้วยด้วยการเซอร์ไพรส์แต่งงานผู้หญิงคนไม่คิดถึงสภาพจิตใจเขาคนนั้น หน่อยเหรอทำดี ให้ความหวังเขาทำไมรู้ว่าแต่งงาน ยังไปวาเลนไทน์ไป birthday วันเกิดจิตใจทำด้วยอะไร เพื่อนๆก็ไปอ่านกันเองแล้วกันนะครับอันนี้เป็น กรณีศึกษาที่น่าสนใจ เรื่องของความสัมพันธ์ครับ ก็หลายอย่างในความเห็นที่อ่านก็ถูกต้องที่เขาพูดนะครับ คือการคบซ้อนนี่ก็เป็นการทำร้าย จิตใจอย่างหนึ่งเหมือนกันเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับถ้าใครอกหักนี่ผมถือว่าเป็นเคสของอกหักเหมือนกันถ้าพูดถึงของคุณโบนะครับ ผมขอแนะนำ TED Talk นะครับเพื่อนๆ TED Talk ชื่อ How to Fix How to Fix Broken Heart นี่ฮะ อันนี้ดีมากครับเพื่อนๆนะฮะ สอนเรื่องของ การเยียวยาอาการอกหัก นะครับ Heartbreak Broken Heart ยังไม่มีซับไตเติล ภาษาไทยนะครับ ยังไม่ซับไตเติลภาษาไทย โอเคครับก็บันทึกไว้แล้วก็ ผมหวังว่า อันนี้จะเป็นกรณีศึกษาของประเทศไทยอย่างหนึ่งส่วนใหญ่ ที่เราเจอในวัยขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็คือ แต่งงานแล้วแล้วก็ไปมีเมียน้อย นะครับไปมีเมียน้อย แล้วก็มีลูกกับเมียน้อยอย่างเงี้ยนะฮะผมก็มีเพื่อน รุ่นพี่ที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ก็เจ็บปวดนะครับก็เป็นความเจ็บปวดในชีวิตเหมือนกันมากๆ บางที ผู้ชายนะครับอาจจะต้อง control สัญชาตญาณของตัวเอง ที่พูดมานี้ <laughs> ก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่า อ่านก็รู้สึกเศร้ากับสิ่งที่เจอเหมือนกันเพราะว่า มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เรื่อง ที่มันเจ็บปวดแล้วกว่ามันจะหายกว่าจะคืน แล้วก็เป็นแผลบาดลึกไปอีกนานนะครับก็ขออย่าให้เกิด กับใครแล้วกันแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ ในการที่บอกว่าในโลกนี้ล่อลวงกันได้เสมอครับ นะครับแม้เป็นคน ใกล้ชิดกันขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ